สวัสดีครับ MakeCode micro:bit สำหรับรายวิชาวิทยาการคำนวณตอนที่ 25 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันครับตัว MakeCode for the micro:bit 2020 Release นะครับ ที่มีการปรับปรุงใหม่ในปี 2020 นี้นะฮะ แล้วก็เพิ่งเปิดให้ใช้งานในช่วงเดือนมิถุนายน 2563 นี้เองนะครับ ลองมาดูครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ เริ่มต้นก็ให้ทุกท่านนะฮะเข้ามาที่เว็บไซต์นะครับตัว makecode นะฮะ .com นะครับผม เข้าไปที่เว็บไซต์ makecode.com นะครับ ก็จะเจอตัว micro:bit ตรงนี้นะครับผม ท่านก็คลิกได้เลยนะฮะ ก็จะเจอหน้านี้นะครับ มีการปรับปรุงนะครับ ตั้งแต่หน้าแรกนี้เลยนะครับผม เริ่มต้นนะฮะอย่างตรง Tutorial เนี่ยนะครับ เวลาเราคลิกเลือก Tutorial เข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าจะเรียนแบบเป็น Block Programming นะครับ ลากวางเหมือนเดิมนะฮะ เป็น Python นะฮะที่เพิ่มมาใหม่นะครับ หรือเป็น JavaScript ก็ได้นะครับผมที่มีอยู่เดิมด้วยนะฮะ แต่จะมีให้เลือกขึ้นมาเนี่ยครับ3แบบนะครับ ก็สามารถที่จะให้ผู้เรียนนะฮะได้เริ่มต้นแบบง่ายๆ basic ที่เป็น Block Programming ก่อนนะครับ แล้วก็ขยับขยายไปที่ Python หรือว่า JavaScript ก็ได้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการเขียนโปรแกรมง่ายๆนะฮะ โดยการใช้ตัว micro:bit มี tutorial เยอะแยะเลยนะฮะ ซึ่งทุกอันก็จะมี 3 แบบให้เลือกนะครับผม ในกรณีของโปรแกรมที่เราทำขึ้นมาแล้วของเดิมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์นะครับ อันนี้เป็น Block Programming นะฮะ อันนี้เป็น Python นะครับ อันนี้เป็น JavaScript นะครับ ที่จะบอกว่าตัวโปรแกรมเหล่านี้นะครับ ที่ตอนเรียนเนี่ยเราเขียนด้วยภาษาอะไรนะครับผม เริ่มจากการสร้างนี้ฮะ New Project นะครับ เราที่สามารถที่จะพิมพ์นะฮะรายชื่อตรงนี้เลยนะฮะตั้งชื่อเขาให้ตั้งชื่อก่อนเลยนะครับผม อย่างเช่นผมตั้งชื่อว่าเป็นโปรเจกต์ของผมนะฮะเป็นดร.สุพจน์นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะตรง Code Option นี้ครับ จะสังเกตว่ามีให้เลือกนะครับผมว่าเป็นแบบเดิมคือมีทั้งบล็อกนะครับ JavaScript แล้วก็ Python 3 อย่างนะฮะ หรือจะบังคับเลยว่าให้เป็น Python อย่างเดียว ให้เป็น JavaScript อย่างเดียวก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ทำได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมเอามาก่อนนะฮะ อีกอันนึงที่มีการช่วยเหลือตรงนี้คือตรง View All นี่ครับ View All ก็คือเป็นการบริหารจัดการงานที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับ ว่าจะเรียงจาก modify ล่าสุด หรือว่าจะเรียงจากก่อนไปหลังหลังไปหน้านะครับผม หรือการสืบค้นเวลาที่เรามีงานเยอะๆนะครับ หรืออันไหนไม่ใช้แล้วเราก็สามารถติ๊กแล้วก็ลบได้นะครับสำเนา Copy ออกมาได้นะครับ ในการทำซ้ำนะฮะนี่คือตรงมาที่ View All นะฮะผม go back สังเกตว่า UI ก็จะสวยงามขึ้นใช้ง่ายขึ้น หรือว่าเราจะ Import งานเดิมที่เคยมีอยู่ในเครื่องนะครับ หรือว่ามีการส่งมาจากคนอื่นนะฮะ ก็ Import ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะเข้ามาก็ Import นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น Review Function ด้วยนะฮะผมลองมาสร้างโปรเจกต์ใหม่ดูอีกอันนึงนะครับผม อย่างเช่นว่าโปรเจกต์ Python แล้วกันนะฮะ Project Python นะครับ แล้วก็เลือก Option ตรงนี้ฮะว่าเป็น Python อย่างเดียวก็ได้นะครับผมปุ๊บอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ create นะครับ พอสร้างใหม่ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยครับเขาก็จะถูกล็อกนะฮะว่าอันนี้ผมเปลี่ยนสวิตช์เป็นบล็อกไม่ได้นะฮะต้องเป็นเขียนด้วย Python อย่างเดียวเลยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะฮะก็จะมีเรื่องของการใช้นะครับ syntax ต่างๆ ช่วยเหลือเรานะฮะสมมติผมเริ่มต้นบอกว่า เราจะ ใส่เป็น input นะครับผม อาจจะมีเรื่องของการโชว์ไอคอนนะฮะพอคลิกปุ๊บนะครับเราสามารถที่จะลากนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวบล็อกตัวนี้นะครับเอาไปวางได้นะครับผมนะฮะ เรียงตามบรรทัดนี้ก็ได้นะครับผมโชว์ไอคอนหัวใจใหญ่หัวใจเล็กอย่างนี้นะครับผมหรือว่าเราจะบอกว่าให้มีการ โชว์นะฮะ string นะครับผมอันนี้ก็จะมีตัว help ตรงนี้นะฮะที่เป็นบล็อกเนี่ยก็ขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับ หรือเราจะพิมพ์เองก็ได้นะครับผมเข้ามานะครับ เสร็จแล้วนี่ตรงนี้เป็นบล็อกเรียกว่าบล็อก API นะฮะคลิกเข้าไปก็จะมีให้เลือกนะครับผมหรือเราจะพิมพ์เองก็ได้นะครับถ้าผมพิมพ์เองเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเรียกขึ้นมานะครับผมenter ไป พิมพ์ basic เนี่ยฮะก็จะมีขึ้นมานะครับบอกว่าให้เรา เลือกอะไรตัวนี้ก็คือมีตัว help ขึ้นมานะครับเป็นเหมือนกับเป็นตัว syntax ที่บอกเรานะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวช่วยได้เยอะเลยกันนะฮะว่าโชว์ number ขึ้นมาสักอันนึงนะครับแล้วเราก็เปลี่ยน number เข้าไปใช่ไหมฮะ1 2 3 อย่างนี้นะครับ พวกนี้นะฮะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทีนี้ถ้าสมมติว่าผมลองนะฮะ ลบตัวฟันหนูนี้ทิ้งนะครับมันก็จะผิด syntax ใช่ไหมฮะก็คือมี error นะครับก็มีการขึ้นเป็นสีแดงให้นะครับผม ว่าตรงนี้ผิดนะฮะพอเอาเมาส์ไปจ่อเนี่ยนะครับก็จะมีตัวบอกนะฮะว่า new line เนี่ย string นะฮะตัว hello นะครับมันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับแปลว่ามีอะไรผิดที่นี่แน่ๆนะครับผม หรือว่าจะมีเรื่องของการ help ข้างล่างนี้ฮะ problem นี่คือ help ขึ้นมานะครับบอกว่าตัวเนี้ยนะครับผิดที่ด้านหลังนะฮะลืมปิดอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราแก้กลับไปอย่างเก่าก็ใส่ฟันหนูใช่ไหมครับก็จะขึ้นมา หายไปเหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็มีมาให้แล้วนะครับผมหรือตอนที่ผมทำผิดใหม่อีกทีนึงฮะแล้วก็ไม่รู้ทำไงนะครับคลิกขวาเข้าไปจะมีคำว่า help นะครับผม กด help ปุ๊บเขาก็จะช่วยนะครับ resource file ข้างล่างนี่ครับผมแล้วก็ขยายขึ้นมาได้ว่าเจออะไรบ้างนะครับมีคำอธิบายเวลาแค่เอาเมาส์ over ไปที่ต่างๆนะครับก็จะเป็นการช่วยให้การเขียนโปรแกรมนี้อธิบายนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับสามารถที่จะเข้าใจได้ว่า เรามีการเขียนภาษาอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับผม นี่ก็ในตัวของตัว Python นะฮะลองกลับไปที่ Home ใหม่นะครับนะฮะก็จะขึ้นมาเป็นโปรเจกต์ Python ใช่ไหมครับ ผมลองสร้างโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมาหนึ่งนะครับอาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของการ 2020 Release นะฮะ อันนี้ก็เป็นการสร้างขึ้นมานะครับ ผมลองสร้างแบบที่มีทั้ง 3 อย่างนะครับ กด create นะครับ อันนี้ทำให้เด็กๆนะฮะไม่ลืมนะครับว่าในตัวของการตั้งชื่อนะครับ ไม่งั้นสุดท้ายเนี่ยจะเจอตัวไฟล์ชื่อว่า tutorial เต็มไปหมดเลยฮะ ไม่รู้ว่าไหนเป็นอันไหนนะครับผมอันนี้มาดูการอัปเดตอีกอันนึงนะฮะ ก็คือในเรื่องของการสมมติผมบอกว่าจะให้มีการ plot แล้วกันนะฮะ เล่นที่ LED ใช่ไหมครับ ก็จะมีเรื่องของ plot นะครับ แล้วก็ LED unplot อย่างนี้ฮะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ <coughs> ตัวคณิตศาสตร์นะครับ pick random นะฮะ ทีนี้ LED เราก็คือมีแค่0ถึง4ใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนเป็นเลข4นะครับ อันนี้ฮะมาแล้วครับผม เราลองดูนะฮะ มีจุดสีแดงครับผมเขาเรียกว่า dot to dot นะครับผม แต่ก่อนนี้การลากมาเชื่อมเนี่ยฮะ มันจะลำบากมากว่าเราจะปล่อยมือตอนไหนเนี่ยครับ ตอนนี้มีจุดสีแดงให้เชื่อมนะครับ พอเราเห็นเชื่อมกันก็ปล่อยมือได้เลยเห็นไหมฮะ duplicate ออกมานะครับ ลากมาปล่อยเห็นไหมครับ ก็จะทำให้การทำงานได้ง่ายขึ้นสนุกขึ้นนะครับ เพราะว่าอันนี้มีช่วงของการใช้นี่ฮะ dot to dot นะครับผม ก็เป็นตัวช่วยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนี่นะครับ ตัวนี้ก็ปรับปรุงเห็นไหมฮะ อย่างนี้คือผมแค่ทำแอนิเมชันตัวไฟกระพริบให้บนหน้าจอนะครับ โดยการสุ่มนะครับนะครับ ทั้ง plot unplot x y เนี่ยฮะ ไฟก็จะกระพริบตามนี้ได้เลยนะครับผม ทีนี้นะฮะ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีนึงครับผมนะฮะ นี่คือ dot to dot เลยนะครับ ผมลองดูว่าถ้าผมกดปุ่ม A แล้วกันนะครับผม แล้วก็ใช้เรื่องของตัว loop นะฮะ ก็มีการทำซ้ำใช่ไหมครับ สัก 4 ครั้งอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ให้มีการโชว์นะฮะ ไอคอนหัวใจใหญ่ หัวใจดวงเล็กอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีนะฮะ ก็คือตอนที่เรากดปุ่ม A เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม refresh หน้าจอนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็แอนิเมชันก็จะหายไป ถ้ากดปุ่ม A ก็จะมีการกระพริบหัวใจใหญ่เล็กทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ แล้วก็หยุดไปเห็นไหมฮะ อยู่ที่หัวใจดวงเล็กอย่างนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการใช้ตัวฟังตรงนี้ฮะ ทีนี้จะอัปเดตตัวหนึ่งครับผมที่มาใหม่ฮะ ชื่อว่าฟังก์ชันนะครับ กด Advanced นะฮะ จะเจอฟังก์ชันนะครับ ที่ฟังก์ชันนะครับผม ก็จะมีการ make function ได้นะฮะ กดฟังก์ชัน make function นะครับ อันนี้ตัวปรับปรุงใหม่ขึ้นมานะครับ สังเกตว่าก็จะมีเรื่องของการตั้งชื่อฟังก์ชันนะครับผม อันนี้ก็ว่าเป็น heart แล้วกันนะฮะ นี่ครับฟังก์ชัน heart เราสามารถใส่นะครับตัว parameter เข้าไปนะฮะเป็น boolean เป็น number เป็นอะไรต่างๆนะครับ สมมติตรงนี้ผมจะใส่เป็นตัวเลขแล้วกันนะฮะ number อย่างเงี้ยครับแล้วก็กด done นะฮะนี่ครับ ฟังก์ชันออกมาแล้วครับผมนะฮะเสร็จแล้วเราก็บอกว่าเป็นฟังก์ชัน heart ก็คือผมก็ย้ายตัว repeat นี้เข้ามาที่นี่ถูกไหมครับ เสร็จแล้วตัว input ตรงนี้นะฮะ num ผมเตรียมไว้เป็นตัวเลข ผมก็แค่ลากมาเห็นไหมฮะ dot to dot ปล่อยมือนี่ครับ ก็คือเป็นการ ปล่อยตัวนี้ออกมานะครับ ผมว่าเดี๋ยวเอาตัวค่า num มาให้เขาวนซ้ำกี่ครั้งถูกไหมครับ เสร็จแล้วเราไปใช้งานโดยการที่ฟังก์ชันครับ ก็จะมี call function heart ขึ้นมาเห็นไหมฮะ call function heart ขึ้นมา ผมก็เรียก call function ออกมานะครับผมกด A ให้ call function ขึ้นมานะครับผม เป็นส่งค่าเลข 1 เข้าไปนะครับ หรือผมลองส่งค่าเลข 4 นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมลองดูนะฮะ ถ้าเกิดผมลองส่งค่าเลข 4 เข้าไปเนี่ย กดปุ๊บนะครับ ก็กระพริบ 4 ครั้งนะครับ 2 3 4 แล้วก็หยุดเห็นไหมฮะ อันนี้คือเราส่งค่าเลข 4 เข้าไปนะครับผม อีกอันนึงที่ฟังก์ชันนะฮะมีมาให้นะครับผม ก็จะมีเรื่องของการ return ค่านะครับผม return ค่านะครับ เห็นคำว่า return นะฮะ เราลองเอา return มาไว้ตรงด้านล่างนี้นะครับมุด return ค่า num เหมือนกันนะครับผม เสร็จแล้วนะฮะ ถ้าเรา return ปุ๊บตรงนี้นะครับ กดมาอีกนะฮะ ก็จะมีการอัปเดตครับตัวฟังก์ชันที่เป็นวงรีนะฮะ วงรี เราก็เรียกตรงนี้ call function ออกมานี่นะครับผม อาจจะออกมาก่อนนี่นะฮะ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ผมบอกว่าถ้ากด A เนี่ย ผมเอา call heart ออกก่อนนะฮะ เอาเป็น show number เพราะมันเป็น number นะครับ แล้วก็เอา call heart ไปใส่นะครับ ตรงนี้ผมลองใส่ค่านะครับ สมมุติว่าให้เป็น 3 นะครับ ก็คือจากปีกระพริบ 3 ครั้งแล้วก็โชว์ตัวเลข 3 ขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมลองดูนะฮะ กด A กระพริบ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง แล้วก็โชว์เลข 3 เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเป็นการใช้ฟังก์ชันนะฮะที่ทำให้ง่ายขึ้นครับผม มีการตั้งชื่อใส่พารามิเตอร์มาพร้อมลากวางลากวางได้เลยนะครับผม อีกอันนึงที่มาใหม่ฮะก็คือตรงนี้ครับเห็นไหมฮะว่ามีเรื่องของการทำยุบย่อนะครับบางทีเราเคยเห็นว่าบล็อกมันยาวมากเนี่ยครับ เรากดยุบเข้ามานี่ฮะย่อได้เลยนะครับ แต่อันเหมือนกันฮะคลิกขวาเนี่ยครับก็จะมี collapse block นะฮะทุกอันนี่สามารถย่อได้นะครับ ตัว forever ต่างๆเนี่ยก็ collapse ได้ยืดออกมาได้อย่างนี้นะครับ ทุกอันเลยนะฮะสามารถที่จะเป็น expand collapse อย่างนี้ได้นะครับผมในตัวของการปรับปรุงครั้งนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูอีกอันนึงนะครับที่มาแล้วน่าสนุกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมเคลียร์ตัวฟังก์ชันออกไปก่อนนะฮะ ผมใช้กด A นะครับที่มีการปรับปรุงอันนึงคือตัว Radio ครับผมนะฮะมี ตัวโทษที Radio เดี๋ยวค่อยมานะฮะ Music ครับผมนะครับ Music มีการปรับปรุงเยอะเลยครับในส่วนของ Melody มีการเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับผมมีเรื่องของโทนนะฮะอันนี้ที่คนขอเยอะคือ set volume ให้เสียงดังเสียงค่อยครับผมเอา set volume มาที่ start นะครับว่าเริ่มต้นผมจะให้เสียงดังแค่ไหนเบาแค่ไหนนะครับ อันนี้คือ set volume ได้นะครับผมเสร็จแล้วนะฮะสมมติกด A เนี่ยนะครับจะให้นี่ครับมี play melody ฮะที่มาใหม่เนี่ยนะครับผม เราก็จะกดตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็นี้เป็นเสียงโดเรมีฟาซอนนะครับผม ที่โดถึงโดนะฮะแล้วก็เรียงมานี่ครับ แล้วก็เป็นโดโรโดอะไรเงี้ยฮะ ก็เรียงเป็นสีสันสวยงามนะครับอันนี้เหมาะกับเด็กเล็กนะฮะที่ทำโน้ตง่ายๆนะครับสมมุติว่าผมจะลองทำนะฮะโดเรมีฟาซอนนะฮะ อันนี้ลองเรียงเข้ามานะครับแล้วก็ลงมาอีกทีนะครับต่อมานี้ก็มีเรมีนะฮะ แล้วก็หยุดนิดนึงก็ได้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเสร็จแล้วครับเรากด A ดูนะครับผม เห็นไหมฮะก็จะมีเรื่องการ play ได้เลยนะครับนี่ก็ง่ายๆนะครับผมตั้ง beat per minute ทั้งหลังได้เลยนะครับตรงนี้ก็เลือกให้เพลงเร็วเพลงช้าได้นะครับผมอันนี้คือตัว play melody ที่มาใหม่ให้นะครับจริงๆแล้วก็จะมีเรื่อง set volume แล้วเมื่อกี้ไปดูไปแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ตัว set tempo ก็ได้นะฮะเรา set tempo ตรงนี้ก็ได้นะครับจะตั้งค่า tempo ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ก็จะมีการตั้งค่า tempo กลางไว้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเซตตรงนี้ก็ได้นะครับ2อย่างนะครับ อีกอันนึงนะฮะที่ตรงนี้มาครับก็คือ Music นะครับอันเดิมของเรานะครับตัว Play Tone นะครับ Play Tone ก็จะเป็นแบบเดิมที่เคยใช้งานก็จะเป็นคีย์บอร์ดมาให้นะครับ ก็จะมีคีย์บอร์ดออกมาให้อย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็กดตามคีย์บอร์ดตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจำโน้ตอะไรได้ก็ เล่นมาได้ก็ใส่เป็นทีละตัวทีละตัวไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัว Playtone ที่เคยมีมาก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของ Music นะฮะที่มีการปรับปรุงใหม่ขึ้นมานะครับผม ถัดมานะฮะลองมาดูส่วนของการใช้การแชร์กันนะครับผม การแชร์ก็จะมีตรงข้างบนนี้นะครับ กดแชร์นะฮะ กดแชร์ปุ๊บนี่ครับ ถ้าเรา Publish ไปนะครับ จะมี QR code มาให้ครับผมนะครับ แล้วก็อันนี้เวลาเด็กส่งงานก็ Copy link หรือเอา QR code ส่อง แล้วก็ตัว โค้ดนี้ก็จะบรันอยู่บนมือถือได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการแชร์แบบที่1นะครับผมที่อยู่ในนี้นะครับ ส่วนที่2นะฮะที่เมื่อกี้มีขึ้นมาก็คือตรงนี้ครับ ตัว debugger นะครับผมที่เป็นรูปเต่าทองเนี่ยนะครับ ต่อก่อนนี้จะมีเป็นรูปของการ slow motion mode นะฮะรูปหอยทากนะครับ ตอนนี้เขายุบรวมนะฮะตัวหอยทากกับเต่าทองหรือว่า debug เนี่ยเป็นตัวเดียวกันนะครับ เราเปิด debug เนี่ยก็จะเป็น debug mode นะฮะก็สามารถกดลองกด A ดูได้ว่า อะไรเล่นตรงไหนมีอะไรผิดตรงไหนก็จะฟ้องเรานะครับผม อันนี้ก็จะมีเรื่องของ debug นะครับกับ slow motion ที่รวมด้วยกันนะครับ อีกอันที่มาใหม่ผมว่าดีมากฮะตรงดาวน์โหลดเนี่ยปกติเด็กๆเราพอทำเสร็จแล้วต้องเซฟไฟล์แล้วก็ Copy ไปใส่ไว้ในตัว micro:bit ใช่ไหมครับ อันนี้มีนี่ครับ กดตรงนี้นะฮะ เราสามารถ pair device ครับผมนะครับ pair device นะฮะ เราเอา micro:bit ต่อ USB ไว้นะครับ แล้วก็กด pair เนี่ยนะฮะเขาก็จะจำได้ว่าอันนี้คือ micro:bit ตัวที่ pair ไว้กับเบราว์เซอร์เว็บอันนี้นะครับ พอเรากดดาวน์โหลดปั๊บนะครับ ไม่ต้อง Copy ไฟล์ไม่ต้องอะไรไม่ต้องเซฟลงเครื่องนะฮะ ตัวโค้ดเราก็จะถูกแฟลชลงไปที่ micro:bit ทันทีนะครับ อันนี้ก็จะทำให้การใช้งานการเล่นเนี่ยสนุกขึ้นง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะดีมากนะครับ อีกอันที่มาใหม่ล่าสุดนะครับก็คือความร่วมมือกับทาง GitHub นะฮะ แต่ยี่ก็จะสอนให้ผู้เรียนนะครับเข้าใจเรื่องการพัฒนาโปรแกรมร่วมกันกับคนอื่นๆนะครับ ก็สามารถที่จะ publish โปรแกรมขึ้นไปบน GitHub ได้นะฮะ ถ้าเราคลิกตรงรูปสัญลักษณ์แมวตัวนี้นะครับ ของผมก็คือต้องมีการ sign in ก่อนนะฮะผมสมัครไว้แล้วนะฮะ ก็ให้ไปสมัครที่ GitHub นะครับฟรีนะฮะ แล้วก็มาถึงนี้ก็ sign in นะครับ ผมก็สามารถที่จะ go ahead sign in เข้าไปแชร์โค้ดนี้กับคนอื่นๆ ให้เข้ามาช่วยกันดูนะครับ แล้วก็ช่วยกันแก้ไขนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกันได้นะครับ บนพื้นที่ของ GitHub นะฮะ จะได้อารมณ์ของ developer นะฮะที่เขาทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆด้วยกันเนี่ยก็ทำอยู่บน GitHub นี้เหมือนกันนะครับผม นี่ก็ จะเป็นตัวใหม่ๆที่เข้ามาให้นะครับผมนะฮะ นอกจากนี้ยังไม่พอครับผมอันสุดท้ายนะครับ เรื่องของการใช้เรดิโอที่เมื่อกี้ผมคลิกไปดูเนี่ยนะครับ เวลาเราทำ radio ส่งคุยกัน 2 ตัวเนี่ย เราต้องทำโปรแกรมแยก 2 อันใช่ไหมฮะเดี๋ยวเขาต้อง split ตรงนี้ออกมานะครับ มันก็จะโปรแกรมยากนิดนึงใช่ไหมฮะนี่ครับ ตอนนี้มีนี่ครับ ให้เข้าไปที่นะครับผม makecode.com/multi นะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูตัวใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ makecode.com นะครับ /multi นะครับ multi ตัวนี้เลยนะครับผม เปิดขึ้นมาเขาจะ split หน้าจอเบราว์เซอร์เราให้เป็น 2 ข้างครับผม นี่ฮะ เป็น 2 ข้างนี้เลยนะครับ ก็เปรียบเสมือนมี micro:bit 2 ตัวนะฮะ แปลว่าทุกคนสามารถเล่น micro:bit 2 ตัวได้เลยนะครับผม เริ่มต้นมาเราก็ต่างคนต่างเซตโปรแกรมแต่ละข้างนะครับ ผมว่าเป็นฝั่งนี้นะครับ ภาคส่งผมก็ set radio group ไว้ก่อนใช่ไหมตอนสตาร์ทใช่ไหมฮะด้านนี้ผมก็ทำเหมือนกันว่า radio group เดียวกันนะฮะ จะได้คุยกันรู้เรื่องนะครับผม เสร็จแล้วฝั่งนี้เอาแบบง่ายๆนะฮะ ก็คือผมกดปุ่ม A แล้วกันนะครับ ให้เขาทำอะไรดี ให้เขาส่ง string นะฮะ hello ไปก็ได้นะครับ ก็เป็นการ send นะครับตัว radio send string นะฮะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ผมก็อาจจะพิมพ์คำว่า hello นะฮะ ก็ send string hello ครับข้ามไป ฝั่งนี้ภาครับนะครับผม ก็ให้มีการนะครับ radio receive string ใช่ไหมครับ on radio receive string นะครับ ให้ทำอะไรฮะ ให้ โชว์ string นะครับผมนะ show string receive string นี้ก็ลากมาเลยครับผมก็นี่ฮะลากมาวางนะครับ เขาก็จะรับคำสั่งมานะฮะ ทีนี้เราลอง test เลยครับผม ผมก็คลิกที่ตัว micro:bit ข้างล่างเนี่ยตัวใหญ่ คลิกตัวใหญ่นะครับ ฝั่งนี้นะฮะ กด A ปุ๊บ ส่ง ตัวนี้ไปนะครับ ฝั่งนี้นะครับต้องรับนะฮะปุ๊บ เดี๋ยวครับ มาแล้วนะครับผม เมื่อกี้อาจจะรอ refresh แป๊บหนึ่งนะฮะ ผมก็ตกใจนิดนึง กดนี่ครับ มันก็จะ hello ไปเห็นไหมครับ ผมกลับมาแก้โค้ดตรงนี้ เปลี่ยนจาก hello เป็น ID เป็น hi นะฮะ เป็นสวัสดี สวัสดี อย่างนี้นะครับขณะที่มีการต้องรอมัน refresh แป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้นะครับผม ก็กดนะครับ นี่ครับ สวัสดีมาแล้วนะครับผม ตัวนี้ทำให้การเขียนโค้ดของการทำเรดิโอได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะเป็น split หน้าจอสองข้าง แล้วก็เขียนโค้ดฝั่งส่งฝั่งรับนะครับสองข้างได้นะครับ แล้วก็สามารถ test ได้ทันทีเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรีวิวครับผม MakeCode สำหรับตัว micro:bit นะฮะ 2020 ที่ release มาใหม่นะครับสำหรับปี 2563 นะฮะมิถุนายนนี้ครับผม ยังไงลองเอาไปศึกษาดูนะฮะ ลองเล่นดูตามฟีเจอร์ต่างๆ ได้เลยนะครับผม